สวัสดีครับ
ค่ะสัปดาห์ที่แล้วได้ให้หุ้นทัวร์ ที เอฟ ดี นะคะ
ครับ
ก็ขยับขยับค่อยๆมาเรื่อยๆนะคะ
ครับขึ้นไปสูงสุด
แปดเก้าค่ะ
บาทเก้าสิบ
อ๋อบาทเก้าสิบใช่ไหมคะ
นะฮะ บาทเก้าสิบแล้วก็เมื่อเช้าบาทแปดสิบเก้านะครับ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่หนึ่งบาทแปดสิบสี่ครับ
อืมอ๋อมีขึ้นมีลงให้ให้ขยับกันได้นะคะ
ใช่ครับ ถ้าเกิดหลุดหนึ่งบาทแปดสิบคนที่ไม่ได้ขายทำกำไรก็ต้องคัดลอสครับ
ค่ะก็มีจุดคัดล็อตให้ด้วยนะคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะแต่จุด
วันนี้มีมาฝากหุ้นตัวหนึ่งแต่ว่าตัวนี้อยากให้ซื้อแล้วถือนะครับไม่อยากให้เล่นสั้นเกินไปถือได้สักหนึ่งสองเดือนก็ดี
ค่ะ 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 ค่ะ
ราคาหุ้นตัวนี้ในอดีตนะเคยสูงกว่านี้เยอะครับ
ค่ะ
นะครับทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องของการขนส่ง
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนี้มีการจ่ายปันผลสิบต่อหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะผมมองว่าหุ้นตัวนี้น่าสนใจทีเดียวแล้วก็อยากให้ซื้อเก็บเพราะว่าเคยอยู่สูงกว่านี้เท่าตัว
ค่ะ ค่ะ
บริษัทเกียรติธนาครับ
ค่ะ เกียรติธนานะคะ
ตัวย่อ เค ไอ เอ ที
ค่ะ
ตัวนี้ราคาลงมาเยอะครับผมว่าน่าซื้อและกำไรที่บริษัทมีอยู่นั้นในปีปีห้าสี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแม้จะโดนน้ำท่วม
อืม อ๋อโดนกับเขาด้วยใช่ไหม
ปีห้าห้าน่าจะฟื้นตัวได้ดีกว่าปีห้าสี่
ค่ะ
ฉะนั้นผมคิดว่าราคาหุ้นตรงนี้ลงมารับรู้ปัจจัยลบทั้งหมดแล้วและเป็นราคาที่ไม่แพงครับ
ซื้อสองเดือนราคาตอนนี้ สิบสองบาทสามสิบสตางค์นะคะ
ใช่ครับตัวเกียรตินะครับ
เกียรตินะคะ เค ไอ เอ ที ค่ะ
ฝากหนึ่งตัวนะครับ
ค่ะแค่นี้เองเหรอคะ
แค่นี้ครับคุณม่อนครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ